แงบ อยู่ไหนกัน ปั่นอยู่ไหนกัน โอ้ แงบ โอ้ นี่แน่เปิดมาก็ตันใส่เลยนะลุงบิว ลุงบิว นี่แน่ พี่ปึง โอ้ เดี๋ยวนี้ชอบตันเหรอลุงบิว ดัด เออ อ่าเออ ให้เชอรี่ จะจูกันเหรอ จูกันเลย เออ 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 เฮ้ย โอ้ ได้ ชีนิ้วเรียกงี้ได้ฉันชอบนะ สวัสดีครับ โอ้เย้ baby girl ย่อก็มา ว่าใจ ไปด้วยเอง เช็คหนึ่งสองสามสี่มีคนไหม no no oh no <laughs> ช้าไปหนูช้าไป ไปคนแรก <laughs> เงียบเงียบ ดีครับ มีใครปั่นอยู่ไหม อ้าวลุงบิว วิ่งไปไหนอ่ะ ลุงบิววิ่งไปไหน อืม อะไรลุงบิว อยากจุ๊ขนาดนั้นเหรอ ลุงบิวอยากจุ๊ขนาดนั้นเหรอ อ้าว ลุงบิว ลุงบิว บิวไม่บิวแล้ว College Where you go Where you go Sherry I see you นะ Sherry What are you doing Sherry Hi Sherry You you ทำอะไร you ฮิวต่อหน้าฉันอย่างนี้ไม่ได้นะ you กำลังท้าทายอำนาจนะ เข้าใจบอ you กำลังท้าทาย เออ เดี๋ยวมารออยู่นั่นแหละ Are you kidding me? แน่ มานี่หน่อยจะไปไหนกัน กระโดดข้ามหน้าต่างไปสิ เออ นั่นแหละ เออ กระโดดไปอีก ฮ่า You You Oh my god Oh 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 กระโดดก็เป็นทอดๆ จะไปไหนครับ แย่ว่ะ เฮ้ยเขาโดดมาแล้ว <laughs> ยืนคุยกับเสาไปก่อนนะ ลุงบิล นี่แน่ กระโดด แล้วก็วน อู้แย่ที่สุดไปแล้ว นี่แน่ฉันหลอกลุงนะ ไปไหนลุง ลุง ลุงจะไปไหน สวัสดีลุง ลุงได้ฮัทสิลุง อ๋อ คอเรสไปไหนคอเรสโอ้ วิ่งเร็วจังคอเรส วิ่งเร็วจังคอเรสไปไหนคอเรส กระโดดข้ามหน้าต่างนั่นแหละ กระโดดข้ามหน้าต่างแล้วเอาอย่า ไปต่อต้นไม้เอ้าไม่ตันไปไหน คุณจะวิ่งได้ไกลสักแค่ไหนเชียวคอเรส ว้าว ว้าว เฮ้ย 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 ซ้าย ขวา หน้า หลัง หวัดดี แทงหลังมี ผมรู้ แทงเลย อ้าว แย่ว่ะ โอ้ เวล เฮ้ย เฮ้ย เขาไม่กระโดด เขาไม่หลงว่ะ เขาวิ่งไป เอ้ยหวัดดี เฮ้ย เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว ไม่จริง เขาปั่นกันเร็วมากดูสิ อีกคนอยู่ไหนนะ ดีครับ ช่วยแล้ว นี่แน่ ผมมีโบโลทัง ไอฮัทไป ได้ฮัทไป ฮะ นั่นใครวิ่งอ่ะ นั่นใครหลบอ่ะ นั่นใครหลบ ยู ยูสปิน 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 โอ้ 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 ยูสปิน โอเคครับ คุยกับเสาต่อครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยอะ ยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ยอะ อะไรกันเนี่ยทำไมวิ่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใจเอ๊ะ ใจเอ๊ะ แล้วช้าไปเลยเนี่ย ไม่ ไม่อะ ไม่อะไม่ เราไม่ไล่อะ เราเห็นเป้าหมายดีกว่านะถ้าเธอวนนานขนาดนี้ เพราะเป้าหมายอยู่นี่ อู้ไดห้า บายบาย ไม่ยัง พอดี บายบาย อู้หลุมเกิดแล้วนี่หว่าใช่ไหมหลุมเกิดแล้ว เฟิง สวัสดีครับ อะไรเฟิง อู้ Amazing guy ทำอะไรอะ ทำอะไรเฟิงหมิง ยูหมิงทำอะไร ทำไมยูมาอ้วนอัวอะไรขนาดนี้ยูไม่ไปปั้นเครื่องเหรอ เอายูอยากจะจูกว่างั้นเถอะ จัดให้ ไปฮิวไกลๆได้ไหม ฮะเฟอร์มิง สวัสดีมั่ว ลุงเบล ผมเห็นคุณนะลุงเบล ลุงเบล ไม่มีไม้นะลุงเบล ลุงเบลทำอย่างไร ลุงเบลตันผมไม่ได้นะ ลุงเบล เสียงใคร ไปค่ะ เฮ้ย ลุงจุ๊กไปไกลมากเลย ดูสิ <laughs> มะอยู่ไหนกันล่ะครับ สวัสดีครับจ๊ะเอ๊ะ ฮัลโหล จะปั่นก็ปั่น จะปั่นก็ปั่น ไม่ใช่มารีบวิ่งบนเนาะ killer ไม่ชอบนะ นะ ไปแล้วไป ล้อเล่นนะ เฮ้ย เอาไงลุง ลุงจะได้หาใช่ปะ อ้าวลุงมีลุกเองใช่เปล่า รอลงหลุมใช่เปล่า เรารู้นะ ไปแล้ว ปล่อยใช่ไหม ปล่อยไหม ปล่อยไหม ไม่ปล่อย อืม ไม่ปล่อย แสดงว่ายังรักกันอยู่ นั่นไง เปลี่ยนเครื่อง เงียบ วางหลุมในรอบปี อะไรของลุงฮะ ฮัลโหล ทางหลัง เฮ้ยจะมามา อ้าวไม่มีเหรอเนี่ย <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย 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 เดสมอลเลย
Are you sure about that?
ปั่นก็ต้องปั่น อย่าลีลา แง่ ถ้าปั่นก็ออกกันทั้งหมดแล้วนะเนี่ย ทำไมทำไมถึงดื้อขนาดนี้แกงเนี่ย แย่ที่สุดไปเลยนะ